เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะโอ้โหรอบนี้ ผมเจอเจนสามตัว ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ <laughs> เพราะว่าเจนเนี่ยเขาเขาตายแล้วเกิดได้นะครับ ถ้าเพื่อนแบบชุบทันนี่คือเลือดออกมาเต็มนะฮะเราลำบากเลยนะครับ รอบนี้มีตัวสวดเร็วนิพาปะ เฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าจะสวดเร็วหมดเลยปะ เจนก็สวดเร็ว โอ้ my god มาครับไล่ทุบ ประตูไปก่อน แล้วก็มีตรงไหนว่าเดี๋ยวจำแป๊บหนึ่ง โอเค รู้แล้วนะครับ ตอนนี้มีคนเปิดกล่องแล้ว น่าจะอยู่แถวนี้ว่ะเดี๋ยวตู้นี้พังด้วย ต้องไล่ฆ่าให้เร็วที่สุดนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเจนคือมันไล่ลำบากด้วยประเด็น พลังกายเขาเยอะนะผู้หญิงคนนี้แต่ว่าเลือดน้อยนะครับ นี่ไงเจอยาแล้วหนึ่งอันอุ้ยอือหนึ่งแผล โอเค เหมือนมีคน ติ๊กยาแล้วแน่เลย วาร์ปเลย เฮ้ยนี่พระอือหนึ่งแผลครับ เอาไปคนละหนึ่งแผล โอ้ยนี่อยู่ห้องเดียวกันเลยนะเนี่ย <laughs> อยู่ห้องเดียวกันเลยนะเนี่ย โอเค ทำไมชอบมาอยู่แถวแถวโซนนี้กันจัง ไป ไล่ต่อ ทำอะไรของเขา ทำอะไรของเขานะ มาฝั่งนี้ปะ มาด้วย อื้อ ไปให้พ้นทำไมต้องไล่น้องด้วย น้องทำอะไรผิด อือ จะวาร์ปไม่วาร์ปจะวาร์ปไม่วาร์ป ผมละอย่างชอบอุ้ยเกือบแล้ว โอเคไปข้างบนแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ดูคะแนน สวย มาวาร์ปด้านล่างมีคนสวดโอ้โหสวดกันเต็ม โอ้โหตรงนี้ยังไม่ได้พังรู เวรกรรม ช้าไปแล้ว นายช้าไปแล้ว โอเค อุ้ยไม่โดนอ่ะอุ้ยใครทำอะไรใครใครทำอะไร เอา อะไร อะไรครับ ว่าไงครับนิพา วิ่งไปข้างบนแล้ว นั่นแน่ หลอกอุ้ย อุ้ย ชอบเลยชอบเลยชอบโดนตีเลยชอบเลยเฮ้ยยา ของชอบครับ มา ไม่เบื่อไม่เมาฮึด โดดลงอือโดดช้าไปแล้วครับแงบ หนึ่งสโตรก แล้วก็อุ้ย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 มีคนมาช่วยมีคนมาช่วยคุณผู้ชม มีคนมาอ้าว ไปเดี๋ยวพังรูตรงนี้ก่อนไม่งั้นเราเรา <laughs> อุ้ยเสียงสั่นเสียงเครือเพิ่งตื่นนอน นะครับ มีคนมาช่วยเปล่า เหมือนจะมีคนมาช่วย มาช่วยหรือมาสวด เอาดีๆ เอาเอาเวนเอาดีๆรอก่อน แม่ปีกไฟ อ้า โอ้ย เจ้าช่วยกูทอด เธอเล่นผมแล้วมา จังหวะนี้โดนไหมโดนเอ้ยเอาขอหนึ่งแผลก็ไม่ได้ หวงเหลือเกินมาเอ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 า โอ้ยเอาฮูเกือบแล้วไง เกือบแล้วไงเมื่อกี้นี้มีสายสิญจน์อยู่ด้านบน แต่ผมไม่โดน มันช่วง <laughs> แอนิเมชันพอดี โอ้ยหายไปไหนเนี่ย มัวแต่มองเอ่อเครื่องสวดเมื่อกี้ โอเคทางนี้ หนึ่งลายวิ่งมาเฉาะมีดพอดี ยังไม่มีคนไปช่วยนิพาอีกเหรอ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงดิ ไปแล้วเหรอ โอเคเราตามครับ เล่นกับเราหน่อยเล่นกับเราหน่อย อือเห็นครับ แสงผิดพลาดแสงแห่งความผิดพลาดอือจะวิ่งวนมาทำไมเขาปิงหรือเปล่าเนี่ย น่าจะปิงหรือเปล่า โอเค ให้เขาได้วิ่งนะครับ ให้เขาได้วิ่งให้เขาได้วิ่งแล้วก็ปาดไปเลยแงบ โอเคตัวนี้โอ้ยังไม่ตายอีกโอ้ my god ก็มากันโอ้เป็นทีมหรือเปล่าเดี๋ยวเจนสาม ผมไม่ชอบก็ตรงนี้แหละ เจนแบบเป็นคนที่แบบฆ่าไม่ตายอ่ะคุณผู้ชมเป็นคนที่ฆ่าไม่ตาย มาปะไม่มาด้วย ไม่มาด้วยลงด้านล่างแน่เลยเอาเอาเอา เอา เผลอเลยเหรอเรา <laughs> เผลอเลยอย่างนั้นเหรอ มา เห็นไหมมีคนไปชุบเจนมาแล้วอ่ะคุณผู้ชม มันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะตึงนิพพาตายแล้ว แมปหลบครับ โยกซ้ายขวาก็จะไปฝั่งไหนนิพพาสวยแล้วน้องสวยแล้ว เจนเขาล่อผมไปทางลิฟต์ไง หลบอือนิพา อุ้ยใส่ชุดเหมือนมาริโอเลยอะ น่ารักอยู่นะเนี่ย แต่ตายไปแล้ว <laughs> มา อีกสามตนสามคน สามสาวอยู่ตรงไหน มีคนสวดอยู่หรือเปล่าไม่มีครับ ผมจะวิ่งไปจะเอ๋แล้วก็เฉาะเข้าไปอะไรอะไร อะไรครับ มีอะไร จะปาน้ำใส่ผมก็ไม่บอกโหจะเล่นสงกรานต์ว่างั้น <laughs> จะเล่นสงกรานต์ว่างั้น ลงแล้วลงแล้ววาร์ปตามครับ ผมเป็น stalker อ้อ ไปไหนแล้ว พุทอือหนึ่งแผลจะขึ้นลิฟต์หรอ ไม่ให้ขึ้น มาเห็นไหมฆ่าไม่ตายนะครับฆ่าไม่ตายสักที โอ้ my god ผมว่านี่ไงเจอละหนึ่งราย หนึ่งรายสวัสดีจ้า ผมเอ้ยดวลดาบดวลดาบดวลดาบเฮ้ยอย่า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 เพิ่งเปลี่ยนมีดอยู่ โอเค อ้าว อาวัดดีจ้า มีคนไปรับเจนแล้วหรือยังอ่ะ โอเค โหวิ่งเร็วด้วยนะเจนเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดแง่งประตู เอ้ย เวน อือไปไป ไป ไปวิ่งเดี๋ยววิ่งเอวิ่ง ไปแง่งประตูก็โดนนะดิเรารู้ทันเรารู้ทันนะ เรารู้ว่าเธอจะไปทางนี้มา สวัสดีจ้า แงบ ฝันหรือเปล่าดวลดาบดวลมีดดวลดาบดวลมีด เจนบอกไม่ดวลหรอกโว้ยก็มึงมีเกาะใครจะไปดวลกับมึง เอฟ เฮ้ยยาอือเรียบร้อยครับ เจนสี่ไอ้เจนสามบะหมี่ <laughs> ไม่ถึงกับบะหมี่เกี๊ยวนะฮะ เป็นเจนสาม สุดจัด ถ้าเขามาเป็นตี้เนี่ยคือผมจะเล่นลำบากกว่านี้เยอะเลยนะฮะ คราวนี้เขาน่าจะกดมาแบบโซโล่นะครับ เผอิญไปเจอเจนเจนสามพอดีเคยเจอเจนสี่นี่คือแบบว่า อือหือคือแบบว่าฆ่าไม่ตายอะคุณผู้ชมปวดหัวมาก คนนู้นชบคนนี้คนนี้ชุบคนนั้นโอ้ my god เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยผมฝากกดไลค์ไว้ทีนะฮะใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆแล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย